ก็ดูหนัง ก็ใช้เป็นมอคคอลล่ามันแฉะ
ที่ส่งต่อไปให้ถ่ายก่อนจะจากไป งงมาจากของไอ้บอล
อยากกินหมูมะนาวแต่ไม่มี
กะเพราหมูสับก็ได้
มีมีให้อยู่แล้วพี่หนึ่ง
มันเป็นแบบว่าไข่ดาวอ่ะ
มีหมึกไข่กระเทียมกับกะเพราหมูสับ
เออเบลกินที่อะไรเยอะแยะกันเลย
ภาพมันกันในในเมนูมันมันมันช่องแค่นี้เองก็นึกว่าเล็ก
ของจริงอ่ะ
อะไรพี่
จัดกินเย็นๆเลย
เออ
ไม่ต้องเกรงใจไม่มีใครกิน
ไอ้คุณถ่ายอะไรนี่
ไปแล้วนะแม่งตามไม่ทันว่ะ ไปไหนแล้ววะ ฟอนเนี้ยเต้นึกถึงโคอิเตะเลย
นะ
ฟอนเนี้ยแอบนึกถึงโคอิเตะ
เออ
โยแวะมุกหนึ่งคิดไม่ได้
เราอยู่กันที่ร้านคาเฟ่หนึ่งหกศูนย์ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารขนมหวานเป็นครัวซอง ประชาชน
นะฮะทำไมเราถึงหา Google ไม่เจอนะครับ เพราะว่าไปบอกสามหกศูนย์
ชื่อร้านผิดค่ะ แค่นั้นเอง สามหกศูนย์ค่ะ ตัวมีไส้หมดเลยนะคะแล้วตัวตัวตัวนี้ก็มีไส้
อะไรนะครับ
วันนี้พบกับ One Minute with me ครับ
เฮ้ยวันนี้
พาขึ้นไปดูข้างบนครับ
เอาไปเลยครับ
ร้านนี้ชื่อร้านว่าหนึ่งหกศูนย์รวมเป็นร้อยหกสิบ ลงชื่ออะไร
สามสามหกศูนย์
เราถาม
เฮ้ย เอาไปครับวันนี่มันมันครึ่งนาทีแล้วครับ
ข้างบนเงิน
นี่มันห้องน้ำ
อันนี้แรกแรก
เอามากินกิน
มาถ่ายอะไรกูเต็มเลย
ไอ้ไอ้จิ๊กซอว์กันนะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะเรามาซื้อของสดนะครับ จะไปทำปิ้งย่างตอนเย็นกันกับพี่หนึ่งกับกล่องโฟม โอเคเรามาดูนะว่ามันสดจริงไหม ครับครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงกันที่พูลวิลล่าแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาถึงก่อนคันอื่นนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บ insert ให้ดูกันว่าบ้านเปล่าๆเนี่ยก่อนคนเขาอยู่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่าเขาบอกว่าข้างในมันมีที่จอดได้
ก็มันจอดอยู่สองคันอะ
เนี่ยได้ข้างหน้า
ไหนจ่าบอล
จ่าบอลจ่าบอล
อุ้ย อุ้ย ดื้อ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 
บอกได้ไหมก็จี สวิลลี่ปฏิ
แน่นอนได้สองคนสองคนสองคนที่เหลือคือสี่หมดยังไงเราก็ต้องนอนสี่กับสองคน
แล้วโซฟานี่ก็เรานอนแล้วนะ
ฮะ
ต้องสองสี่กับ
แย่งแบบแย่งแบบเจ๊
อ้าวนอนเจคซี่อ่ะ
มันแรกๆเรานอนห้องเดียวกันทุกคนเลย
ขึ้นครับ
ห้องนอนมึงอ่ะห้องนอนมึง
ห้องนอนกู
เออ
ห้องน้ำไม่เก่งกว่าห้องนอนบ้านเราอีก
ไอ้เหี้ย
คือห้องเนี้ยมันเป็นห้องที่ทำเป็นห้องน้ำเราลืมคิดว่าไอ้ที่ว่างทำอะไร
เฮ้ยนี่มันเหมือนห้องน้ำบ้านไอ้บอลเลย มันเน้นไม่จัดแสงไอ้เหี้ย
อันนี้ห้องห้องแรก อันนี้ห้องห้องแรกเขาไม่สนใจห้องนี้
เฮ้ย ห้องนี้นี่คือไม่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่ ห้องนี้สำหรับคนอยากปาร์ตี้นะฮะ
อันนี้ถ้าเดินไม่ดีนี่เดิน
เปิดเปิดประตูผิดเข้าไปพูด
เดินไม่
อ่าใครเอาห้อง
ใช้บริการ
ของผมเป็นห้องนอนนะครับ ห้องจากุซซี่
อ้าวอยู่ตรงไหนข้างบนอ่ะ
ข้างบนครับ
ทำไมมุ้ยขึ้นมาก่อนวะ
ใครจะเอาห้องนี้ให้ต่อยกับเชษ
ไหน
ห้องนอน
เพราะมัน
เฮ้ย มันอยู่ในอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
คุณซี่ประตูกระจกที่เราบอกไง
โอ้โห
อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ
อันนี้ห้องนอน
ห้องนอนของผมเอง
อ๋อที่นอนนี่
กูนอนนี่กูนอนนี่เอง
แล้วคือถ้าตอนมึงนอนอยู่แล้วคนมาอาบน้ำ
อ๋อมานอนด้วยกันมานอนด้วยกัน
นี่ไงไม่คอนเสิร์ตกันแล้วไม่ดิว
เช่นมึงลองลองลองขึ้นไปนอนดิ
ที่นอนด้วยกัน
เฮ้ยโอ้โหนอนนอนสบายเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยนอนแบบนี้เลย
น้องออมบอกว่าตรงนี้นอนได้อีกหนึ่งคนเหรอ
ที่จำนี่ครับ
ไหน
ครับ อุ้ยโทษตายห่า
ใครอะ
ขอโทษครับ กำลังรีวิวบ้าน
ใคร
พี่เก่ง
ไปแล้ว
จองแล้วเขาจองแล้ว
อยู่ๆมึงเข้าไปในห้องของเขาสวัสดีครับ
บุกรุกเหรอครับ คือเครดิตครับ
กูก็นึกว่ากูก็นึกว่ามึงนอนอันนู้น
มึงแอบเข้า
ตรงนี้มีนี่ด้วย
อันนี้มันมันคือทางลงไปห้องนู้นเลย
อ๋อ
แล้วห้องผมมีห้องทางขึ้นส่วนตัว
ถึงว่า
ดีเกินเตงเขาไม่มีห้องไหนเขาชอบเลย
เราชอบรถขับรถกูตกใจจริง
ที่เห็นห้องน้ำข้างล่างเลยอะใต้บันไดโคตรแบบโคตรใหญ่อะนั่งที่คนเดียวมันจะเหงาไหมเหงา
อย่างเงี้ยเขานอนได้
ไวไฟรหัสอะไรอ่ะ
ต้องไปดูที่กล่องจ้า
ใครยังไม่ได้ห้อง
พี่ได้ห้องยัง
ที่ห้องหอคอย
นี่หอคอยแม่งเนี่ยตรงนี้แหละ ห้องนอนเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
เล่นน้ำเล่นเลย น้ำลึกขนาดไหนอ่ะ เดียวเองโอเค เฮ้ย โอ้โหตก อย่า อ่าฮะ
น้ำแม่งเต็มนี่เลย
เฮ้ยใช่เหรอ
เปิดไว้แล้วโหเต็มเตียงเลย นี่นี่มันแรงมาก
มามามามึงมึงขึ้นไปขึ้นไป
แล้วรีวิวความแรงของสไลเดอร์นี้ดู
สามสองหนึ่ง ไป ไม่เห็นแรงเลย เฮ้ย
แค่เดินขึ้นหอคอยก็เหนื่อยแล้วต้องไปนั่งร้องคาราโอเกะกันแล้วผู้หญิง
เอาเหรอ
ยืนร้อง
ปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวไปภาพมือถือคอมลงมาดีกว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีมาอีกแล้ว เฮ้ย เหี้ยมันมี อะไร ก็กดยิงไปในน้ำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหนไหน
อ๋อแกเห็นลอยน้ำใช่ไหมแล้วแกกดดันตรงนั้นน่ะ มันน้ำมันจะขึ้น
อ๋อ
พุ่งมา มันทันเหมือนกัน
แล้ววิ่งลง ปืนปืนกู้ เล่นลิงยิงบอลเหรอ
ไอโอ๊ค โอ๊คเป็นเหรอ คนเป็นลิงต้องมีแว่น ดูปิงปองจู เรียบร้อย
ลง สวย ทำไมอ่ะ โอ้
ฉีกฉีกหมดแล้วนะ
วันนี้ครัวกากๆนะครับ
รอเป็นเอง ติตอนแรกจะเปิดข้างบนดู
เฮ้ยอืม
เชฟครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ต้มมาม่าอยู่ครับ
เมนูเมนูแบบน่าๆที่คิด
มาแล้วได้เวลาหลบ ลี้ภัย
ตัวเลนกล้องละลาย
เลนกล้องโดนเท่าไหร่ผมเอาให้แห้งคลุกคลิกดีกว่ามันได้มันได้เข้าเนื้อเต็มๆ
จืดไปหรออ้าวจืด ไม่แบบอะไรนะเผ็ดเลย ดีป่ะ
ดีดีดี เพราะเผ็ดเวอร์ชันเผ็ดนิดนึง
เฮ้ยจะอื้อหือเป็นไงครับ
โอ๊คจะผัดมาม่ายัง
ครับ
หิว
มาเดี๋ยวผัดแล้ว
เหมือนยังกับมีพ่อครัวมาทำงานให้
เราน้ำมันใส่ ใส่ไข่ก่อนเปล่า
เดี๋ยวผัดไข่ก่อนแล้วค่อย
เฮ้ย
รอกินอย่างเดียว
ค่อยลง
เอาน้ำมันไหม
แล้วกันรอสุดแล้ว
ได้
เรามีเชฟมาไงเฮ้ยจะ
เดี๋ยวรอ
อุ้ย
ไม่เป็นไร
Main course main course อยู่ไหน
วาง
Pick up main
อันนี้ appetizer อยู่
อ๋ออ๋อนี่นี่ นี่ยังแอปอยู่เลย
ไม่ถึง
แล้ว main ไปไหน
ไม่ไหว
ปิดไฟแล้วมั้ย
main ไปไหนแล้วครับ
ไม่ไม่นอกไปดู main course
สำหรับ ทีม main
main course ของผมอยู่ไหน main course ของผมอยู่ไหน ใครทำ main course ใครรับผิดชอบแบบนี้ กินเข้าไปดิ แดกเข้าไปได้กี่ทานเนี่ยแดกเข้าไป
เห็นไหมเนี่ยว่ามันไม่สุก
เห็นไม่ได้ทานไม่สุกเลย
แดกเข้าไป
ขอชิมหน่อย
เชฟต้มมา
ไหนพิซซ่าอยู่ไหน
พิซซ่าอุ่นอยู่อุ่นอยู่
ใครใครทำพิซซ่า
ผมครับเชฟ
ไหนมานี่ดิ เห็นไหมเนี่ย มันติดกันเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ครับเชฟ
กินกินเข้าไป
เอาทำไมเชฟมาทำเองล่ะครับ เชฟทนไม่ไหวแล้วเหรอ
ผมจุดไฟไม่เป็นครับ
ไม่เดี๋ยวมันไม่ติดไง กูใส่ถ่านเยอะไปด้วยเนี่ย
มันโหดเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย main course จะได้แล้วเนี่ยยังติดเตาอยู่เลย
ปิดครัว
ถังมันต้องแดก ผักลงไงน่ะ
อันเนี้ยมาราดได้อ๋อมันสุกแต่อันเนี้ยมันคือแค่หมูดิบ
ใช่ที่เรามาแช่นี่บอก
โอเคโอเค
ตกใจเลยคุณก็จะเอามาราดพิซซ่า
ไอเนี่ย
แล้วนี่นะเขา
ขาหมู
มานะมาแบบ
เช่ ทำไมมันโรแมนติกขนาดนี้
เชฟครับ วันนี้เรากินอะไรครับเชฟ
เบคอนพลังทุกคนนะครับ
โอ้ยหาย
มันได้แบบ
ให้อธิบายเลยครับ แต่ว่าตังต้องแกะเยอะกว่านี้ อันนี้มันคือสีบนใช่ไหมสีบน
มันเปลี่ยนว่าเป็น มันขึ้นแล้วไม่ได้ทำไงถึงชนะนะ
ก็คือ
โอ้ย คนได้เปรียบ เออดีแล้ว
พยากรณ์ออกไหม
เอ
พยากรณ์น่าจะต้องมีอ่ะเพราะว่าไอไอ
เออ ที่ออกหนึ่งคนอยู่แล้ว อืมงั้นก็เอาบอดี้การ์ดออกแม่งเลย
ตายตลอด
หนักเลย แสดงว่า
ที่
เชฟของเรา
เชฟ
เชฟใหญ่
เชฟเชฟขี้แตก
เชฟเชฟขี้แตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงได้ออกกล้องเฮ้ย
อ่ะ
คนที่เป็นหมาป่ามองหน้าผม มองหน้าพิธีกรนะครับ โอเคแป๊บเดียวนะครับ ต่อมาหมาป่าหลับตาก่อนหลับตาก่อนเขาได้ปกป้องคุณไว้
รู้มันคือใคร
ให้เวลาคุยผมจับเวลา
ยังไม่
จับเวลาห้า
คุยเรื่องของกูหน่อยเลยเหรอ
ใครอะเร็วมึงบอกมาว่ามันเป็นใคร
จับเวลา
ไอ้เช่ใช่ไหม
ยี่สิบวินาที
เช่มันเป็นหมาป่า
เผาแม่งเลย
เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนล่อหมาป่ากูได้เสียง record ตริคนที่จะ record ได้ไม่ต้องลืมตา ไม่ต้องลืมตาถึงแบบว่าสามารถ record ได้
จริงๆแล้วเชฟมันดูผ่านกล้องเว้ย
เออมันดู
กูว่ามันเป็นหมาป่า
ในเช้าวันนี้นะครับ คนที่ต้องโดนไล่ออกจากบ้าน เอ เอฟ ก็คือ
เปิดเผยเลย
เปิดเผยตัวมา
บอกว่าเปิด
ไอ้จริงปะเนี่ยแสดงว่ามึงกดจริงเหรอ
มันไม่กดไง
นี่ขนาดพี่หลับอยู่พี่ยังรู้เลยน้อง
ไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้ยินเสียงมันกดเลย
นี่ขนาดพี่นอนเฉยๆนี่ยังไม่ได้เดินเลยนะเนี่ย
เอ้า ไม่ไม่ไม่
ยังไม่ได้ยก
อ่ะผมพูดได้ไหมเขาไม่ใช่ โอเคครับ ต่อมาครับ
ใส่กู
บอดี้การ์ดตายไปแล้วอ่ะโอเคครับ ทุกคนครับ ลืมตาครับ
ไอ้พี่เดินสะดวก
ผมตายไปแล้ว
เนี่ยใครก็ชาวบ้านงงๆที่รู้ตัวมาปล่อยตัวแล้ว
เผาตีดีกว่า
คนคนอื่นคิดว่าใครครับ
คุณเอกว่า
เฮ้ยไม่เป็นกู
อาร์ตี้
เอ้ยคนเล่นคนกันเองประจำรู้
เออ ไม่เมื่อกี้เห็น
โอ้เลยนะ
อีกสิบวิครับอีกสิบวิในการพูดคุยปรึกษากัน
เพราะตอนแรกเนี่ยกูก็ไม่ได้ยินเสียงไอ้ปิ๊บปิ๊บไง
นั่นไงปกป้องกันด้วย
คนอื่นมันได้ยินจริงๆเหรออีกโหวตหนึ่งไม่มีคนอื่นเลยเหรอ
ไม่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 
อาร์ตี้คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ตาย
ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
เกม
ไอ้เหี้ย
ไม่
ง่าย
ตาย
เชดแม่งไอ้เหี้ยแตกเร็วจัด
ไอสัตว์กูนี่ดิ
แล้วมึง
มึงมันทำพลาด
เปิด
จบแล้วเป็นไร
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้เขาพี่
จะบ้านเผา
เพื่อนบดินทร์
อีกแล้ว คดีฆาตกรรม
เหลืออีกสิบห้าวิ
เฮ้ยเผาเผาเผาให้ไม่ไม่อุ่นๆสักหน่อยก็ได้สักคนสองคน
เพื่อนบดินทร์ปะล่ะ
เอาปะล่ะ เหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละ
สองเสียงว่ะ
สองเสียงใครโหวตอาร์ตี้ยกมือขึ้นครับ
อ้าว
ฮอตนี่หว่า
เออบอกว่ากูไม่ได้เป็น
อ่า มีมีใครคัดค้านอะไรอีกไหมไม่มี
ไม่ต้องให้มันแก้ตัว
เฮ้ยกูปัญญาจบโหวตออกก็ชนะ
ชนะเลย ชนะเลยพี่ชนะเลย
อ๋อตีมันเป็นแพ้
ไอ้ไอ้ไอ้เก่งเป็นคนโง่
ใช่ เก่ง
โอเคครับเปิดเผยตัวไปครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ
พี่ชาวบ้านเนี่ยพี่
ไม่ไม่กูว่าตอนแรกฟิ
เอา
ดิวครับ
วแล้ว
โอ้
หมาป่ามึงหมาป่าใช่ไหมเนี่ย
ย
กูเป็นตุ่น
ไอ้เหี้ย
หมาป่าดิวเป็นอะไรครับ
โอ้เอาถึงว่ามันถึงพูดจังเลย ไอ้เหี้ยสเปลเลือกแล้ว